สวัสดีครับ มะเร็ง โอ้โหเป็นการดึงดูดความสนใจนิดนึงฮะ เพราะทันทีที่เราพูดคำว่ามะเร็งเนี่ยไม่เอาอย่าพูดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากได้ยิน และก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของเรา แต่เราคงปฏิเสธยากจริงๆว่าทุกวันนี้เราพบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งเพิ่มขึ้นหนึ่งในมะเร็งที่เพิ่มขึ้น และก็มีอัตราการเสียชีวิตที่ยังคงสูงอยู่ ติด top 5 เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของมะเร็งลำไส้ครับ คุณผู้ชมครับ ฟังดูน่ากลัว แต่เราก็ต้องยอมรับกับมัน และเราก็ต้องป้องกันมัน เพราะมันเป็นมะเร็งที่เราสามารถป้องกันได้ เพราะว่านอกจากเรื่องของพันธุกรรม ว่าถ้าเกิดว่าใครมีแนวโน้มจะเป็นในครอบครัวเนี่ย คือพันธุกรรมมันแก้ไขไม่ได้ ในส่วนที่มันแก้ไขได้ เราก็ต้องแก้ไข นั่นก็คือเรื่องของพฤติกรรมนั่นเองครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือพฤติกรรมการกินครับมันป้องกันได้ยังไง ยังไงล่ะ ไหนบอกสิ มาดูอนาโตมีของลำไส้กันก่อนครับ ดูวิชาการมาก ในลำไส้ของเราที่มันขดอยู่ในช่องท้องเนี่ยนะครับ10 กว่าเมตรเนี่ยนะฮะ มันก็คือลำไส้เล็ก และในลำไส้เล็กก็จะแบ่งเป็นส่วนต่างๆใช่ไหม แล้วก็ต่อไปเป็นลำไส้ใหญ่ยาวไปจนออกเป็นทวารหนักแล้วก็ออกจากนอกร่างกายไป หน้าที่ของมันครับ ถ้าลำไส้เล็กเนี่ยก็คือหน้าที่สำคัญของมันคือการย่อย แล้วก็การดูดซึมบางส่วน ย่อยให้อาหารจากคำใหญ่ๆ จากข้าวจานหนึ่งเนี่ย มันเคี้ยวลงไปจากปากแล้วลงกระเพาะไปแล้วรอไปถึงลำไส้เล็กย่อยต่อให้มันเล็กที่สุด จนถึงอนุภาคที่เล็กที่สุดที่จะดูดซึมไปได้ครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตก็ดูดซึมไปเป็นกลูโคสไปเลย ถ้าเกิดว่าเป็นโปรตีนก็ย่อยไปเป็นกรดอะมิโนใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเป็นไขมันก็ย่อยไปเป็นกรดไขมันกับกลีเซอรอลดูดซึมเข้าไปเลย อันนี้คือหน้าที่ของมัน ส่วนลำไส้ใหญ่ครับ หลักๆก็คือการดูดซึมสารอาหาร ดูดเอาน้ำออกมาด้วยทำให้ลักษณะของมวลที่อยู่ข้างในเนี่ยมีการแข็งขึ้น เป็นกาก เป็นใย เป็นไฟเบอร์ แล้วก็กลายเป็นอุจจาระเคลื่อนต่อไปทวารหนักก็ขับถ่ายออกนอกร่างกายไปครับ อันนี้คือในส่วนของสภาวะที่มันปกติถ้ามันผิดปกติจนเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาล่ะ มันจะมีอาการยังไง มันก็ต้องดูสิครับว่ามันเกิดขึ้นที่ส่วนไหน อาการมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ระหว่างมะเร็งลำไส้เล็ก มะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ แต่มันก็จะมีอาการร่วมที่เราควรจะฝึกสังเกตเอาไว้ครับ ตั้งแต่ตอนนี้ไปเลย 1 ในเมื่อมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูดซึม เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร คนไข้ที่เป็นมะเร็งจะมีอาการร่วมกันก็คือ 1 ครับ เบื่ออาหารครับ มันจะไม่อยากกิน มันจะกินได้น้อยลง และ 2 น้ำหนักตัวก็จะลดลงด้วย อันนี้มันจะลดลงอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าสำหรับคนที่ตั้งใจจะลดอาหารแล้วคุมอาหาร อันนี้ไม่ใช่มะเร็ง แต่อันนี้มันลดลงไปแบบผิดปกติอะ 10% ใน 3 เดือนของน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นต้น อาการถัดไปก็คือเรื่องของอาการปวดครับ ถ้าเป็นมะเร็งแน่นอนมันต้องปวดแบบมะเร็ง มันจะไม่ใช่ปวดแบบว่า ฉับพลันทันทีครับ แต่มันจะเป็นอาการปวดแบบเรื้อรังทำไมล่ะก็เพราะว่ามะเร็งมันเป็นก้อนที่มันผิดปกติใช่ป่ะ แต่มะเร็งเนี่ยมันจะค่อยๆโต พอมันค่อยๆโต มันก็เลยค่อยๆมีอาการ ทำให้การปวดเนี่ยมันจะปวดเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ในระยะเวลาที่นานพอสมควร มันปวดแบบรำคาญจนถ้าเกิดมันเป็นมาเยอะแล้ว คือก้อนมันใหญ่มากแล้ว หรือมันกระจายไปเยอะแล้ว ถึงจะปวดมากไงครับ แล้วอาการถัดไปนี่ก็สำคัญครับ ก็คือเรื่องของการขับถ่ เพราะว่าลำไส้ใหญ่เกี่ยวกับการขับถ่ายใช่ไหมครับถ้าเกี่ยวกับการขับถ่ายแล้วเนี่ยอุจจาระมันจะต้องผิดปกติซึ่งอุจจาระเนี่ยถ้ามันมีมะเร็งมะเร็งแน่นอนมันทำให้มีการเลือดออกพอมีการเลือดออกอุจจาระก็ต้องผิดปกติอุจจาระเป็นเลือดนั่นเองแต่อุจจาระเป็นเลือดที่ให้สงสัยมะเร็งไว้ก่อนเลยจะต้องเป็นอุจจาระดำครับที่เขาเรียกว่าถ่ายดำบางคนถ่ายเหลวออกมาเลยอุจจาระมันจะสีเป็นแบบสีดำเลยแหละถ้าใครที่ถ่ายออกมาแล้วเป็นอุจจาระสดนะครับหรือว่าถ่ายออกไปแล้วก็มีเลือดที่หยดตามอุจจาระลงมาติ๊งติ๊งติ๊งอย่างเงี้ยบางคนกลัวอันนี้มากเลยแต่ผมบอกได้เลยว่าอันเนี้ยน่ากลัวน้อยกว่าอุจจาระดำเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือถ้าเกิดออกเป็นเลือดสดมันหมายความว่าเลือดมันออกที่บริเวณมันต่ำๆแล้วอะหมายถึงว่าใกล้ๆที่จะพ้นร่างกายเราออกไปแล้วเช่นริดสีดวงไงแต่ถ้าเกิดว่าออกมาเป็นอุจจาระดำหมายความว่าเลือดมันออกจากบนๆครับจากลำไส้ส่วนบนๆแล้วมันถูกน้ำย่อยถูกอะไรต่างๆทำให้สีของเลือดมันเปลี่ยนครับอันนี้น่ากลัวและคนที่มีอาการท้องผูกสลับกับถ่ายเหลวเนี่ยท้องผูกกับถ่ายเหลวท้องผูกกับถ่ายเหลวตลอดตลอดเลยเนี่ยวนเวียนกันไปอันนี้กลัวไว้เลยครับว่ามันอาจจะเป็นมะเร็งได้ส่วนอาการนี้ครับใครที่แจ็คพอตคำได้เองเลยว่ามีก้อนโอ้โหไม่ต้องคิดถึงอย่างอื่นเลยครับกลัวมะเร็งไว้ก่อนเลยครับกลัวไว้เลยว่ามันจะเป็นมะเร็งได้แล้วรีบไปตรวจครับแล้วใครล่ะครับที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้บ้างเราก็แยก2ข้อใหญ่ๆก่อนครับ 1. พันธุกรรม 2. พฤติกรรมพันธุกรรมมันแก้ไขยากเนาะถ้าใครเกิดมาในครอบครัวที่มีประวัติว่าเคยมีคนในครอบครัวเป็นโรคมะเร็งลำไส้อันนั้นน่ะคุณก็อันตรายแล้วล่ะแล้วก็เรื่องของอายุที่มากกว่า50ปีขึ้นไปก็เสี่ยงกับเป็นมะเร็งอันนี้แก้ไขไม่ได้แต่ในส่วนที่เราจะมาคุยกันคือเรื่องของพฤติกรรมครับที่สามารถจะแก้ไขทำให้ลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งได้พฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งคืออะไรล่ะครับก็คือพฤติกรรมการกินเป็นสำคัญใครที่ชอบบริโภคเนื้อสัตว์โดยเฉพาะสัตว์เนื้อแดงปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เสี่ยงครับสูบบุหรี่จัดดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆอันนี้ก็เสี่ยงครับมีอาการระคายเคืองของลำไส้เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายอยู่ตลอดตลอดเนี่ยอันนี้ก็เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเริ่มไปด้วยกันเรามาทำ checklist กันครับ6สัญญาณเตือนของโรคมะเร็งลำไส้ 1ครับท้องผูกใครที่ปล่อยให้ตัวเองท้องผูกบ่อยๆติ๊กไปเลยครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนของมะเร็งได้คืออาการท้องผูกเนี่ยมันเกิดได้จากการที่เราอาจจะจงใจทำให้มันเป็นก็ได้นะจากการที่เรากินบริโภคอาหารที่มีไฟเบอร์มีกากใยรวมไปถึงน้ำน้อยๆครับอุจจาระมันก็จะแข็งมากไงพอแข็งมากขับถ่ายยากขับถ่ายลำบากมันก็ทำให้เกิดท้องผูกหรือบางคนครับจากการทำงานจากอะไรก็ตามที่ปล่อยให้ตัวเองท้องผูกซะจนชินเนี่ยร่างกายมันก็ชินมันก็เลยทำให้การเป็นท้องผูกของตัวเองนั้นเป็นเรื่องปกติไปแต่วันนี้เอาใหม่ครับใครที่ท้องผูกให้ถือว่ามันผิดปกติ 2ครับไปสังเกตอุจจาระสักนิดหนึ่งว่าใครมีอุจจาระที่รีบเล็ก อันนั้นผิดปกติ จินตนาการตามผมนะถ้าอันนี้มันเป็นท่อของลำไส้ปึ๊บถ้าลำไส้ ที่ข้างในมันจะต้องกลวงแต่มันเกิดมีก้อนอะไรที่มันงอกขึ้นมาตอนแรกมันอาจจะไม่เป็นมะเร็งหรอกอาจจะเป็นแค่ติ่งเนื้อก็ได้แล้วมันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนมันมาขวางทางทำให้ความกลวงของลำไส้มันลดลงไปอุจจาระที่ผ่านลงมามันก็จะต้องมีไซส์ที่ลีบเล็กลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเวลาขับถ่ายออกมาให้สังเกตเลยครับว่าใครที่มีอุจจาระลีบเล็กโอ้ยกลัวไว้ก่อนเป็นมะเร็งหรือเปล่า 3 ครับอุจจาระมีเลือดปนจะเป็นเลือดสดก็ได้หรือจะเป็นอุจจาระที่เรียกว่าถ่ายดำก็ได้เมื่อมีความผิดปกติที่เกิดขึ้นในทางเดินอาหารแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอยู่สูงอยู่ต่ำขนาดไหนถึงขั้นมีเลือดออกอันนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องกลัวไว้ก่อนแล้วล่ะครับว่ามันผิดปกติและมันอาจจะเป็นมะเร็งได้ครับ 4. ท้องเสียสลับกับท้องผูกอุจจาระเหลวกับแข็งสลับกันไปสลับกันมาโดยที่พฤติกรรมการกินของเราเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเลยแล้วก็ไม่ได้เป็นการบริโภคที่มันผิดสุขลักษณะแต่อย่างใดอาการเหล่านี้ครับสงสัยไว้เลยครับว่ามันอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้ 5 ครับน้ำหนักตัวลดอันนี้ใช้ได้กับมะเร็งทุกมะเร็งเลยครับเพราะว่าก้อนเนื้อมะเร็งเป็นการเติบโตที่มันไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีระบบไม่มีระเบียบเพราะฉะนั้นมันจะดูดเอาสารอาหารไปใช้เยอะมากจะดูดเอาเลือดไปเลี้ยงตัวมันเยอะมากเรียกว่ามันใช้พลังงานสูงมากในการเติบโตของมันเพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวเราจะลดอย่างผิดปกติเลยครับและสัญญาณที่ 6 ก็คือ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเพราะต่อเนื่องมาจากข้อ 5 ถูกดูดทุกอย่างไปร่างกายของเราก็จะอ่อนแอลงรู้สึกว่าเพลียแบบหาสาเหตุไม่เจอนี่คือ 6 สัญญาณสำหรับให้ทุกท่านเอาไปเช็คกันนะครับว่าเรามีข้อไหนเรามีข้อไหนบ้างแล้วข้อไหนที่แก้ไขได้ข้อไหนแก้ไขไม่ได้และที่สำคัญที่สุดควรจะไปปรึกษาแพทย์ได้หรือยังครับส่วนการรักษาโรคมะเร็งนะครับมันก็เหมือนกับมะเร็งอื่นๆทั่วไปครับเมื่อมันมีก้อนเราก็ต้องตัดออกก็คือการรักษาด้วยการผ่าตัดนั่นเองหลังจากผ่าตัดแล้วต้องมาดูว่ามันเป็นที่ส่วนไหนนะครับจะมีการฉายแสงไหมจะมีการให้คีโมไหมก็คือเคมีบำบัดไหมอันนี้ก็แล้วแต่แผนการรักษาของผู้ป่วยแต่ละคน เรามักจะได้ยินว่าพอใครเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยมันจะเป็นระยะท้ายๆแล้วคือมันเป็นระยะ3ระยะ4ที่มีแพร่กระจายแล้วเพราะอะไรเพราะอย่างที่ผมบอกไงครับว่ามะเร็งมันจะค่อยเป็นค่อยไปอาการมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการสังเกตอาการ6สัญญาณที่ผมบอกนี่แหละครับถ้าใครหมั่นสังเกตตัวเองอยู่เป็นประจำเนี่ยถ้าโชคร้ายเป็นมะเร็งก็อาจจะเจอในระยะที่มันยังไม่แพร่กระจายและรักษาได้ทันท่วงทีก็ได้เพราะฉะนั้นย้อนคลิปกลับไปแล้วไปดู6สัญญาณนี้ให้ดีนะครับวันนี้เต็มที่เลยความรู้แน่นมากเลย สัปดาห์ต่อไป เทปต่อไปผมจะเอาเรื่องโรคอะไรมาเล่าสู่กันฟังหรือว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรแนะนำเข้ามาได้ทางKONG Station นะครับวันนี้สวัสดีครับ
หมอว่าซั่นละ